ขอต้อนรับทุกคนกลับมาที่ MotorMind บ้านของคนรักรถยนต์ทุกคนที่หลงใหลในเครื่องยนต์นวัตกรรม และความเร้าใจหากคุณคือคนที่ชอบอนาคตของยานยนต์ และอยากรู้จักเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เปลี่ยนวงการนี่แหละที่ของคุณวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งทศวรรษ นั่นคือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Toyota Hilux ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความน่าเชื่อถือไม่ว่าคุณจะอยู่ในทะเลทรายตะวันออกกลางป่าดิบชื้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทุ่งหญ้าออสเตรเลียหรือเส้นทางภูเขา ในอเมริกาใต้ Hilux ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นตำนานที่ไม่มีใครเทียบได้แต่ตอนนี้ Toyota ได้พัฒนาไปอีก ขั้น Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รุ่นใหม่ แต่มันคือการปฏิวัติครั้งใหญ่ของโลกกระบะ เมื่อมองแวบแรก Hilux Travo ให้ความรู้สึกดุดัน และล้ำยุคอย่าง ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนการออกแบบภายนอกผสมผสานความแข็งแรงกับความหรูหราอย่างลงตัวด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมสีดำให้ความรู้สึกทรงพลังเมื่อมองจากทุกมุมไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ถูกดีไซน์ให้ต่อเนื่องเข้ากับเส้นตัวถัง และมีไฟส่องสว่างกลางวันดีดีไซน์สายฟ้า สะท้อนความทันสมัยและความกล้าของดีไซน์ ตัวถังทั้งหมดถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ตัวเดียวกับที่ใช้ใน Land Cruiser สามร้อย และ Tundra ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงความปลอดภัย และสมรรถนะที่เหนือชั้นซุ้มล้อดูหนาแน่น เส้นสันคมชัดสัดส่วนทุกมุมดูสมบูรณ์แบบทั้งสำหรับลุย และใช้งานในเมืองได้อย่างสง่างาม ด้านท้ายของตัวรถใช้ไฟท้ายเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยว เชื่อมด้วยแถบสีดำ พร้อมโลโก้ Hilux Travo ตัวใหญ่ ดูสง่างามกันชนหลังออกแบบใหม่ พร้อมขั้นเหยียบ และระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้น ส่วนใต้ท้องรถได้รับการออกแบบแบบแอโรไดนามิกทำให้การวิ่งที่ความเร็วสูง ทั้งนิ่งและประหยัดมากขึ้น หัวใจหลักของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก อยู่ใต้ฝากระโปรง Toyota นำเทคโนโลยีไฮบริดมาใช้ในตระกูล Hilux เป็นครั้งแรก โดยใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดสี่ ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สองร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบไฮบริดใหม่นี้ไม่ได้ถูกสร้างเพื่อความประหยัดอย่างเดียว แต่มันออกแบบมาเพื่อสมรรถนะจริง ในชีวิตประจำวันแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การออกตัวรวดเร็วขึ้น และส่งกำลังได้เรียบลื่น ในทุกสภาพถนนระบบขับเคลื่อน อี เอ ดับเบิลยู ดี ปรับแรงบิดอัตโนมัติระหว่างล้อหน้า และหลังทำให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมไม่ว่าคุณจะขับบนดินโคลนทราย หรือถนนลื่น โตโยต้าระบุว่า Hilux Travo Hybrid ให้ความประหยัดน้ำมันดีขึ้น ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นดีเซลเดิม และปล่อยไอเสียลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคุณได้ทั้งพลังประหยัดและรักโลกไปพร้อมกัน ในด้านการขับขี่ Hilux Travo ใหม่ ให้ความรู้สึกต่างจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดแพลตฟอร์มใหม่ ช่วยให้ช่วงล่างแบบ multi-link ด้านหลังทำงานได้อย่างนุ่มนวลแต่มั่นคงแม้จะบรรทุกของหนักพวงมาลัยตอบสนองได้แม่นยำขึ้นและห้องโดยสารเงียบขึ้นอย่างน่าทึ่งการขับทางไกลจึงสบายและผ่อนคลายกว่าเดิมมาก เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่ากระบะคันนี้ไม่เหมือนเดิม ห้องโดยสารของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับ ให้หรูหราราวกับ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมแผงคอนโซลหน้าดีไซน์ทันสมัยวัสดุนุ่มมือแถม ยังมีไฟ Ambient Light รอบห้องที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์จอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย หลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอวัดผลแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลครบทุกอย่าง ตั้งแต่การทำงานของระบบไฮบริด ไปจนถึงโหมดการขับขี่แบบออฟโรดพวงมาลัยหุ้มหนังคุณภาพสูงปุ่มควบคุมสัมผัสดีและคันเกียร์ดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความรู้สึกหรูและล้ำยุค เบาะนั่งทำจากหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน ทั้งด้านหน้า และหลังระบบปรับอากาศแบบแยก สอง โซน พร้อมช่องแอร์หลังพื้นที่เก็บของซ่อนใต้เบาะมีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หลายตำแหน่ง และหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดกว้างให้ความรู้สึกโปร่งโล่งทุกการเดินทาง โตโยต้ายังไม่ลืมเรื่องการใช้งานจริงพื้นที่เก็บของในกระบะ หลังถูกปรับปรุงใหม่ เพิ่มจุดยึดสัมภาระระบบเปิดปิดฝาท้ายแบบซอฟต์ปลั๊กไฟ หนึ่งสองศูนย์ วี สำหรับใช้งานอุปกรณ์ภายนอก และมีแพ็กเกจเสริมแนวลุยอย่าง Overland Package ที่มาพร้อมราวหลังคาชุดยางออฟโรดแผ่นกันกระแทกใต้ท้องและตู้แช่พกพาในตัวเหมาะสำหรับคนชอบแคมปิ้ง ในด้านเทคโนโลยี Hilux Travo สองพันยี่สิบหก จัดเต็ม ด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense Generation ล่าสุด ที่รวมทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือน และช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉิน พร้อมตรวจจับคนเดินเท้าระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมมุมมองใต้ท้องรถสำหรับลุยเส้นทางทุรกันดาร มีฟังก์ชันใหม่ชื่อ Trail Vision แสดงภาพจำลองภูมิประเทศแบบสามมิติแบบเรียลไทม์บนหน้าจอช่วยให้ผู้ขับเลือกเส้นทางที่เหมาะสม เมื่อต้องลุยทางยากนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาระบบช่วยปีนทางชัน และโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport Tour และ Off-Road เพื่อให้เหมาะกับทุกสถานการณ์ เรื่องความเงียบภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ด้วยฉนวนกันเสียงหนาขึ้นยางรองเครื่องแบบไฮดรอลิก และกระจกกันเสียงทำให้ภายในเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูง แต่เมื่อกดคันเร่งเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไฮบริดจะเตือนคุณว่านี่แหละคือกระบะที่เกิดมาเพื่อพิชิตทุกเส้นทาง Hilux Travo ยังมาพร้อมระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ Over the Air และแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อควบคุมการสตาร์ทรถ เปิดแอร์ตรวจเช็คสถานะรถ และค้นหาตำแหน่งได้อย่างง่ายดายระบบเสียง เจ บี แอล สิบ ลำโพงให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมเปลี่ยนทุกการเดินทางให้กลายเป็นคอนเสิร์ตส่วนตัวบนท้องถนน Hilux Travo ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ จะเป็นนักธุรกิจในเมืองนักเดินทางสาย ลุยหรือครอบครัวที่ชอบออกทริปรถคันนี้ก็พร้อมสำหรับทุกอย่างความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง สามจุดห้า ตันพื้นที่กระบะเสริมความแข็งแรง พร้อมไฟส่องสว่างกลางคืน และระบบจัดเก็บสัมภาระแบบปรับได้ โตโยต้ายังเตรียมรุ่น Mild Hybrid สำหรับบางตลาด โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ขนาดเล็ก ที่ช่วยในช่วงออกตัวเพิ่มแรงและประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับคนที่ยังหลงใหลพลังของดีเซล แต่ต้องการเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในด้านการตกแต่ง Hilux Travo มีหลายรุ่นย่อย ตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน ไปจนถึงรุ่น r u i S X และรุ่นสปอร์ต จี อาร์ Sport ที่ออกแบบมาเพื่อคนรักความแรง โดยเฉพาะรุ่น จี อาร์ Sport มาพร้อมช่วงล่างสปอร์ตล้ออัลลอยสีดำ สิบแปด นิ้วกันชนหน้าดีไซน์พิเศษ และตรา จี อาร์ ที่สื่อถึงจิตวิญญาณแห่งความเร้าใจ ภายในรุ่น จี อาร์ Sport ยังตกแต่งด้วยด้ายแดงเบาะสปอร์ตและโหมดการขับขี่ที่ตอบสนองได้เร็วขึ้น ทั้งพวงมาลัย และคันเร่งเรียกได้ว่ากดปุ่มสตาร์ทเมื่อไหร่หัวใจก็เต้นแรงทันที โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมวัสดุบางส่วน ในห้องโดยสารผลิตจากแหล่งรีไซเคิลและระบบไฮบริด ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนในระยะยาว Hilux Travo จึงไม่ใช่แค่รถที่แรงแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมาย คาร์บอนเป็นศูนย์ ที่โตโยต้าตั้งไว้ในอนาคต การทดสอบขับจริงจากหลายสำนักยืนยันตรงกันว่า Hilux Travo ขับดีขึ้นมากแรงดึงจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การเร่งแซงรวดเร็วการควบคุมมั่นคง และการเก็บเสียงยอดเยี่ยมช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีไม่ว่าจะขับบนถนนขรุขระหรือภูเขาชันโหมด อี วี ที่ใช้พลังไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวทำให้ขับในเมืองได้เงียบและประหยัดสุดๆ โตโยต้าได้ทดสอบ Hilux Travo ทั่วโลกตั้งแต่สภาพอากาศติดลบในขั้วโลกเหนือไปจนถึงทะเลทรายออสเตรเลีย เพื่อให้แน่ใจว่ามันทนทานที่สุดเท่าที่เคยมีมาไม่ว่าจะร้อนหนาวหรือหนักหนาแค่ไหน Hilux Travo ก็พร้อมลุยทุกที่ นี่ไม่ใช่แค่กระบะแต่มันคือถ้อยแถลงของวิศวกรรมระดับตำนาน จากโตโยต้าที่ผสมผสานความแข็งแกร่งกับเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในหนึ่งเดียว ราคาจำหน่ายเริ่มต้นคาดว่าอยู่ที่ราว หนึ่งจุดสาม ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึงกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อป จี อาร์ Sport Hybrid ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก คือการเปิดศักราชใหม่ของรถกระบะมันไม่ได้แค่พัฒนาแต่มัน ปฏิวัติ Toyota รวมทุกสิ่งที่ผู้คนรักใน Hilux ความแข็งแกร่งความทนทานความมั่นใจ เข้ากับเทคโนโลยีไฟฟ้าความหรูหรา และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ในโลกที่กำลังเปลี่ยนไปสู่ความยั่งยืน Hilux Travo คือหลักฐานว่า การรักโลกไม่จำเป็นต้องแลกกับพลัง แต่มันคือการเดินหน้าด้วยความฉลาดและแข็งแกร่งกว่าเดิม และนี่คือรีวิวฉบับเต็มของ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMind เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารรถใหม่ และนวัตกรรมแห่งอนาคตคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยว่าคุณชอบอะไรใน Hilux Travo มากที่สุดรุ่นไฮบริดหรือดีเซลยังเป็นตัวเลือกในใจคุณ ความคิดเห็นของคุณคือแรงบันดาลใจของเราพบกันใหม่ ในวิดีโอต่อไปอย่าลืม รักษาใจให้เต็มไปด้วยความหลงใหล และจดจ่อกับเครื่องยนต์อยู่เสมอ